ช่วงแจช่วงมุมก็ดันดินไปใส่ก่อนครับ เพราะว่าช่วงมุมสิต่ำครับ ดันดินให้เสมอกันครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็โอ้ย อยู่นำท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับ พามาเบิ่งรถไถนาครับ ฤดูกาลหว่านข้าวเนาะครับ ก่อนสิหว่านข้าวก็ไถก่อนเด้อครับ ใช้รถไถ ไถก่อนครับ ไถพรวนดินก่อนครับ ไถพรวนดินแล้วก็สิได้หว่านข้าว หว่านข้าวแล้วก็สิได้ปั่นต่อเลยครับ ใช้เครื่องปั่นมาปั่น กะพ่วงใส่ท้ายรถไถนี่แหละครับ เป็นเครื่องปั่นครับ สำหรับไอ้การไถนี่ก็สิยากหม่องแจนี่แหละครับ หม่องแจหม่องมุมนี่ครับ ต้องถอยดูครับ อย่างน้อยๆ ถอยประมาณ 3-4 เทื่อพู้นละครับ ขั้นต่ำ เพราะทางตรงนี่ก็ไถง่ายครับ ตรงอย่างเดียว อันนี้ง่ายครับ พอฮอดแจแล้วก็นี่แหละครับ ช่วงใดเป็นมุมเป็นแจนี่ครับ ต้องใช้วิธีการถอยแบบนี้แหละครับ นี่ครับ หม่องใดต่ำก็ดันดินไปใส่ครับ ไฮ่หนึ่งก็สิมีสี่มุมเนาะครับ สี่มุมก็ต้องใช้วิธีการถอยทุกมุมแหละครับ จนทั่วพู้นละครับ ถ้านาไฮ่ใหญ่ก็ไคแน่ แต่ถ้าเจอนาไฮ่น้อยนี่ก็ โอ้ย ถอยอยู่เรื่อยแหละครับ รอบที่ 4 แล้วครับนี่ ถอยหม่องมุมประมาณสี่รอบครับ เอ้า ไถหม่องมุมเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ทางตรงแล้วครับ ทางตรงนี่ก็ โอ้ย ยาวๆ เลยครับ ไฮ่นี่ไคแน่ครับ ไฮ่ใหญ่ ไฮ่ใหญ่เนี่ยก็ได้น้ำได้เนื้อนะครับ พอไถทางตรงแล้วก็คราวเดียวครับ แล่นไปแล่นมาคราวเดียว ใกล้สิแล้วไฮ่แล้วครับนี่ เหลือน้อยเดียวครับ เพราะว่าสะดวกครับ ไถทางตรง แล่นตรงอย่างเดียว มาหม่องนี้ โอ้ เจอกองเฟืองครับ เจอเศษเฟืองตอนที่เกี่ยวข้าวครับ เพราะว่าสิมีเศษเฟืองเป็นกองอยู่ครับ ต้องถอยใหม่ เอาครับ ไถซ้ำไปเลยครับ พอวิดแล้วก็สบายเลยครับ ไปครับ ไป ยาวไปเลยครับพุ้น สุดพุ้นละครับ นี่ครับ ไถแป๊บเดียวใกล้สิแล้วละครับนี่ ทางตรงนี่ โอ้ ไวครับ คราวเดียว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับไฮ่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ